โอ้ย แพงอยู่
เออ ครับ อย่างน้อยนั่นไง เหลืออีกไม้หนึ่ง
พี่เอามาให้อยู่
โอ้ย กินจังซั่น
ให้ป้าช่วย ให้ป้าช่วย
อันนี้หมู
ของโปรดมันเลย
ครับ ครับ
เอาลุกขึ้นมากิน
เดี๋ยวจับไปยาวๆ ลูก
โอเค โอเค เดี๋ยวนะ
โอ้ย เก่งจังเลย เพิ่นอีสัน
เพิ่นสั่น
เพิ่นย่านน้องเพิ่น
ดีแล้วย่าน
ตาสี
เอาอีกไหม เอาอีกไหมขาหนึ่ง
อันนี้อายุ 15 ปีนะครับ เป็นตัว
เออ ตัวผู้
บีโก้
อีกขาหนึ่งเหรอ
เอา 15 ปีได้ตัวส่ำนี้เนาะ
เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วบ่นี่
แม่นครับ
โอ้
เอาอีกขาหนึ่งนะ
มันเต็มใหญ่ มันใหญ่ปานใดเนาะ ถ้าเต็มบ่าวจังซี่แหม ใหญ่ปานใด
เลือดทั้ง 4 ปีครับ
เดี๋ยวให้ป้าพา
ตา ตาที่แข็ง
นั่นคือสัญชาตญาณของเขาจ้ะ
สิออกมาหาได้ค่ะ
เอาเชือก
ป้อนอีก ป้อนอีกชิ้นหนึ่ง ป้อนอีกชิ้นหนึ่ง
หมูเปล่า หมูเปล่าเนี่ย
ป้อนอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง ยื่นเข้าไป
จับไม้ยาวๆ
จับไม้ยาวๆ
เอาป้อน ป้อน ป้อน
เออ เก่ง ปรบมือ ปรบมือ เก่ง ขยับมาลูก ขยับมา เอาไม้คืนพี่เขา
เออ พี่เขา
ก็บ่กัดไม้
อันนี้คือบ่ได้ยื่นเข้าไป ถ้ายื่นเข้าไปมันสิขาดเข้าไปเบิดไม้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป เราไปดู